สวัสดีครับอีกหนึ่งรถกระเทยนะครับในยุค เก้าสิบ เนี่ยนะครับต้องยกให้กับเขาละนะครับเนาะยกให้กับใครนะนะครับที่ผมเห็นอยู่นี่ผมก็งงเพราะตายแล้วเนี่ยมันรถอีหยังนี่ นะครับเป็น แซด อาร์ นะครับ ยามาฮ่า แซด อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับกับเทคโนโลยีที่ถูกจัดเต็มมานะครับกับเทคโนโลยีไม่ว่าจะในด้านความแรงนะครับในด้านเครื่องยนต์นะครับปัดโทนะครับแล้วยังยังมีอีกนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับต้องบอกว่ามันเป็นผู้นำจริงๆเลยนะครับเออคือย่องคักแท้หน้านะครับ <laughs> คือย่องคักแท้นะครับมันเป็นยังไงรุ่นนี้นะครับเนาะพอเราเห็นปุ๊บนะครับกับรถรุ่นนี้เนี่ยมันรถอะไรกันวะนะครับไม่เคยไม่คุ้นเลยนะครับกับโครงสร้างของเขาเนี่ยนะครับมันดึงดูดสายตานะครับมันสะกดสายตาได้นะครับเพราะว่านะครับในในยุคเดียวกันเนี่ยนะครับที่รถยุคนั้นนี่ที่เขาบอกว่ารถกระเทยเนี่ยนะครับมันออกมาเนี่ยนะครับมันมีอยู่รุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นเดียวนะครับก็คือตัว แซด อาร์ นี่แหละนะครับที่บอกว่านะครับโครงเดลต้าบ็อกนะครับมันมีมานะครับมันมีมานานนะครับแล้วก็มันเป็นจุดกำเนิดนะครับเนาะต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยต้องถือว่าตัวยามาฮ่าเนี่ยนะครับเขาทุ่มเทนะครับในการสร้างสรรค์กันจริงๆเลยนะครับโครงเดลต้าบ็อกนะครับสะดุดสะดุดตาเลยนะครับเมื่อเวลาขับผ่านไปไหนก็แล้วแต่นี่ปัตโต้นะครับ <laughs> มันคืองามมันคือบึกบึนค่าแค่นะครับเนาะ รถรุ่นนี้แหละนะครับที่ถือว่าเป็นตัวก่อกำเนิดเกิดมานะครับเพื่อที่จะปราบนะครับในเซียนนะครับเพื่อที่จะปราบนะครับยอดขายกับแบบเดิมๆเก่าๆเนี่ยนะครับให้มันสิ้นซากนะครับ <laughs> แล้วก็คู่แข่งเนี่ยนะครับยากที่จะตามทันนะครับแม่วันนี้นะครับทำไมมันถึงขนาดนั้นนะครับเนาะเออนาพูดวกไปวนมาอย่างนี้นะครับมันก็พูดง่ายๆนะครับมันมีเรื่องฝังใจอยู่นะครับกับรถรุ่นนี้ <laughs> จะจัดการมันคักๆเลยท่านเนี่ย <laughs> แล้วส่งมาอะไรเนี่ยนะนะครับก็ จากสำรวจเบื้องต้นนะครับก็ เดินไปนะครับสตาร์ทเครื่องก็ไม่ลงนะครับนะไม่ลงเลยนะครับ แล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยนะนะครับมันทำได้อยู่แล้วมันมีอะไรอยู่แล้วนะครับผมสงสัยนะครับผมชอบนะครับเออนะครับต้องบอกว่านะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีเนี่ยนะครับออกมาในยุคที่เขา รุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับยังอยู่ที่ป้วนเปี้ยนอยู่หนึ่งร้อยซีซีอยู่เลยนะครับเนาะต่างค่ายยังอยู่ที่หนึ่งร้อยซีซีอยู่เลยนะครับแล้วก็ต่างค่ายนะครับเนาะเริ่มที่จะขยับขยายไปนะครับไปที่อะไรนะนะครับไปที่เขาเรียกว่าลีกนี้ <laughs> จากอะไรที่มันจะซ้ำกับรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันชนะรุ่นนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับต้องออกแบบใหม่นะครับเนาะไปคบกับโช้คเดี่ยวบ้างนะครับ แซด อาร์ นะครับมีโช้คด้านหลังนะครับเป็นโช้คคู่นะครับซึ่งก็ให้ เขาเรียกว่าให้อัตราการเกาะถนนเนี่ยนะครับดึบหนับอยู่เลยนะครับเนาะถ้าจะรุ่นอื่นที่เทียบเคียงใกล้นะใกล้เคียงนะครับก็คงจะเป็นตัว ตัวทางฝั่งของ Leo เนาะนะครับทางฝั่งของ Leo นะครับก็ใช้โช้คนะครับในสไตล์เดียวกันนะครับแต่โครงสร้างเนี่ยนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้มาอันดับหนึ่งจริงๆนะครับเนาะการใช้งานนะครับในถิ่นทุรกันดารเนี่ยสบายเลยนะครับยิ่งยุคนั้นเนี่ยถนนหนทางไม่ค่อยดีนะครับเออ <laughs> แล้วเครื่องยนต์นะนะครับเล่าให้ฟังหน่อยเออซูมดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับตัวเครื่องยนต์ของ ZR หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับมัน มันถูกออกแบบมาเพื่อพละกำลังที่แบบว่ารีดออกมากันแบบเต็มๆจริงๆนะครับกับเครื่องยนต์ที่ เล็กๆนะครับมีขนาดถึงหกเกียร์ทีเดียวนะครับรุ่นนี้มีหกเกียร์นะครับ แล้วก็นะครับปรับแต่งน้าแดงนะครับปรับแต่งยากไหมรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นยุคสมัยของน้าเนี่ยนะครับหลายคนนะครับเนาะ เอฟ ซี หลายคนลูกค้าหลายคนเนี่ยนะครับเข้ามาใช้บริการเนี่ยบอกเลยนะครับคำเดียว <laughs> นะผ่าท่อให้ดู <coughs> แค่ผ่าท่อนะครับเนาะแค่ผ่าท่อนะครับเอารังพงรังผึ้งออกมาจากข้างในเนี่ยนะครับแล้วก็ ฝนหน่อยเจียหน่อยนะครับให้มันเรียบเรียบร้อยๆหน่อยนะครับเนาะอันนี้ก็รีดพลังออกมาแบบเต็มๆเลยไป นออกไปเนี่ยนะครับโอ้ยเนาะ <laughs> ลูกค้าหน้าแดงนะครับหลายคนต้องบอกว่าเป็นแก๊งเป็นกวนเลยในสมัยนั้นนะนะครับก็ ออกชื่อได้ไหมเนี่ย นะครับคงไม่เหมาะเนาะเอาเป็นว่าอยู่กลุ่มแถว ศรีธาตุสามหมอนะครับในสมัยนั้นนะครับใช้ว่านนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเวลาเข้ารับบริการเนี่ยนะครับก็จะมาบังเอิญเจอกันนะครับบังเอิญเจอกันนะครับซึ่งบางทีเนี่ยนะครับบังเอิญอีกนั่นแหละนะครับขับรถรุ่นเดียวกันมาเนี่ยนะครับก็มีถือว่ามีเรื่องคุยกันยาวเลยนะครับเจ้ามาเฮ็ดหยัง <laughs> ข่อยมาพาท่อ <laughs> สมัยนู้นสมัยนู้นนะครับอพอบอกว่ามาผ่าท่อเอาละก็ยาวละคราวนี้นะครับ เจ้าบ้านในพานะครับค่อยก็จะผ่าด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอผ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขับออกไปเที่ยวกันนะครับเพราะว่าทางบ้านน้าแดงสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเช่นใกล้ๆนะครับหนองแสงนะครับหนองแสงก็จะมีภูฝอยลมนะครับเนาะ สาวขับรถมานะครับเจอหนุ่มหนุ่มก็ขับรถมารุ่นเดียวกันนะครับก็ชวนกันขึ้นไปเที่ยวนะครับภูฝอยลมนะครับพูดนะ <laughs> โอเค น้าแดงเล่าเรื่องยังนี่ <laughs> เนาะนอกจากจะได้พละกำลังนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่มีกันถึงหกเกียร์แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า มันมันสุดยอดนะครับมันสุดยอดอย่างไรนะครับโครงสร้างก็บอกว่าสุดยอดแล้วนะครับตัวนี้นะครับมีรุ่นเดียวเลยนะครับที่กล้านะครับที่กล้าที่จะใส่นะครับ เรือนไม้นะครับเออเรือนไม้นะครับตัวนี้สามารถที่จะยัดเข้าไปแต่จริงๆนะครับเรือนไม้ของรุ่นนี้จริงๆแล้วก็ ถือว่าทำมาสวยนะนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ มีโอกาสถ้าน้าแดงไม่ได้นำเสนอนะครับ เอฟ ซี ที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับน้าแดงรบกวนนะครับ วานลอง search ดูนะครับเนาะลอง search ดูรุ่นเดิมๆเขาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรือนไมล์ก็ถือว่าสปอร์ตมากเช่นกันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อันนี้เราอาจจะคุ้นนะครับเนาะเราอาจจะคุ้นในเรื่องของโช้คหลังที่เป็นของเบลอาร์นะครับ แต่จริงๆแล้วอันนี้น่าจะเคยถูกเปลี่ยนมานะครับ ค่อนข้างจะพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่กับเดิมๆของเขาเนี่ยนะครับโช้คหลังเองก็สวยงามมากนะครับ แต่ว่าเนาะก็อดที่จะเล่าให้ฟังไม่ได้นะครับ หลายคนนะครับ ที่ได้ใช้รุ่นนี้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ อาจจะไม่ประทับใจนะครับ ในเรื่องของ <coughs> ช่วงล่างนะครับเนาะช่วงล่างตัวนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าบูชนี่แหละนะครับบูชบูชสวิงอาร์มเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะเสียง่ายนะครับ มันค่อนข้างที่จะเสียง่ายนะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าอะไร ในส่วนของการออกแบบนะครับ โครงสร้างของรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วถือว่าออกแบบมาดีมากๆนะครับ ถ้ากรณีที่จุดศูนย์ถ่วงต่างๆเนี่ยนะครับ มันสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เครื่องยนต์นะครับเนาะเครื่องยนต์แท่นเครื่องตัวหลังเนี่ยนะครับจะห้อยไว้นะครับ กับตัวสวิงอาร์มด้านหลังนะครับ จึงทำให้เวลามันมีแรงสั่นนะครับ มีแรงสั่น มีแรงเครียดมากๆเนี่ยนะครับเนาะทำให้ตัวบูชเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะสึกไวเหมือนกันนะครับเนาะซึ่งก็ถือว่า บอกตรงๆก็คงไม่โกรธกันนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นจุดด้อยนะครับของรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะมี อยู่แค่จุดเดียวนะครับ อยู่แค่จุดเดียวนะครับก็เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวอากิล่านะครับเนาะดีหมดทุกอย่าง <laughs> ดีหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียบ้างในเรื่องของขาสตาร์ทเนาะนะครับ ซึ่งมันโยงขึ้นมายาวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ พอมันโยงขึ้นมายาวๆนะครับ เกลียวมันเล็กๆเนี่ยนะครับ บางทีถ้าเราไม่ใช้ของแท้นะครับสำหรับอากิล่าก็หลายท่านที่ได้เคยใช้นะครับ ก็อาจจะหงุดหงิดใจบ้างนะครับเนาะ อันนั้นก็คืออากิล่านะครับนะเยนะขอโยงไปอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเนาะส่วนตัวนี้ตัว แซด อาร์ เนี่ยนะครับ มันดีหมดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะมีจุดบกพร่องนะครับ ก็คือเรื่องของบูชสวิงอาร์มนั่นเองนะครับเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับน้าแดงขออนุญาตนะครับ ที่จะทำคลิปนะครับ ให้แบบละเอียดละเอียดกันเลยนะครับเนาะซึ่งก็จะอยากจะนำเสนอนะครับในเทคโนโลยีรุ่นนี้นะครับ รวมทั้งมิติสัดส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็จะขอแบบไล่ยาวเลยก็แล้วกันนะครับ มันมีเรื่อง <laughs> คาใจมันมีเรื่องประทับใจนะครับ กับรถรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับอ้าวโอเค